ในช่วงปีพศ สองสี่สอง ชายหนุ่มชื่อ VincentVanGogh กำลังนั่งอยู่โต๊ะไม้เล็กๆ ในห้องที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย ภายในห้องนั้นมีภาพวาดและสเก็ตช์หลายภาพกระจายอยู่ทั่วไป แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันส่องเป็นประกายอบอุ่น แต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้า แวนโก้เป็นชายที่มีความหวังและความทุ่มเทในผลงานที่เขาสร้างขึ้น แต่ก็ต้องต่อสู้กับความยากลำบากและความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันของเขา ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แวนโก๊ะย้ายมาอยู่ที่เมืองอาร์สในประเทศฝรั่งเศส ที่นี่เขาได้พบกับความงดงามของธรรมชาติ และสร้างสรรค์ผลงานมากมาย ท่ามกลางทุ่งหญ้าและท้องฟ้าที่สดใส เขานั่งอยู่หน้าผ้าใบของเขา จับพู่กันระบายสีด้วยความตั้งใจและความทุ่มเท แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมากระทบพื้นดิน ทำให้ทุ่งหญ้าดูสว่างขึ้นด้วยสีเหลืองและเขียว แวนโก๊ะรู้สึกถึงความสุขในการสร้างสรรค์ผลงาน แม้ว่าชีวิตจริงของเขาจะยังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย ปี สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง แวนโก๊ะได้เข้าไปพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชที่แซงเรมีเดอโพรวองส์ เวลานี้เขาต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วยทางจิตใจและร่างกายที่ทรุดโทรมไปเรื่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นเขายังคงสร้างสรรค์ผลงานของเขาต่อไป เขานั่งอยู่ข้างหน้าต่าง มองผ่านกระจกออกไปยังวิวภายนอก และถ่ายทอดความงดงามของธรรมชาติผ่านผ้าใบของเขา ความรู้สึกภายในที่สับสนและความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญนั้น สะท้อนออกมาในทุกพู่กันที่เขาใช้ ในปีเดียวกันนั้น แวนโก๊ะได้สร้างผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของเขาขึ้นมา ได้แก่ The Starry Night ภาพนี้เป็นภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับเหนือหมู่บ้านแซนเรมี ความกระตือรือร้นและความทุ่มเทในงานของเขานั้นเห็นได้ชัดเจนในทุกพู่กันที่เขาวาด ความงดงามในภาพนี้เป็นการถ่ายทอดความรู้สึกและจินตนาการของเขาผ่านศิลปะ ปี สองสามสาม แวนโก๊ะย้ายมาอยู่ที่เมืองโอเวอร์ซูร์อัวส ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายในชีวิตของเขา ในช่วงเวลานี้ เขาต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดและความเหงา แต่ก็ยังคงสร้างสรรค์ผลงานของเขาต่อไป เขาเดินท่ามกลางทุ่งข้าวสาลีที่สุกงอม สายตาของเขาสะท้อนถึงความเศร้าและความหนักใจ แต่ก็ยังคงมีความหวังในใจของเขาอยู่เสมอ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพัน สี่ร้อยสามสิบสาม แวนโก้เสียชีวิตจากบาดแผลที่เกิดจากการยิงตัวเอง ที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ที่โลงศพของเขาถูกตกแต่งด้วยดอกทานตะวันที่เขารัก ความเศร้าเสียใจและความเคารพต่อศิลปินผู้ไม่เคยได้รับการยอมรับในชีวิตจริง แต่สร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกทั้งใบได้สะท้อนออกมาในงานศพครั้งนี้ ในปัจจุบัน ผลงานของแวนโก้ได้รับการยอมรับและชื่นชมจากคนทั่วโลก ภาพวาด Starry Night ของเขาได้ถูกนำมาประมูลในบ้านประมูลศิลปะชื่อดัง และทำลายสถิติการขายด้วยราคาที่แพงที่สุดในโลก บรรยากาศในห้องประมูลเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความเคารพต่อผลงานของศิลปิน ผู้ที่ไม่เคยได้รับการยอมรับในชีวิตจริง แต่ได้กลายเป็นตำนานที่ทุกคนต้องจดจำ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป